ไอหัวทอง หรือที่รักอะ แต่อย่าเรียกว่าที่รักนะถ้าไม่รักแบบที่เรียก ใจเย็นใจเย็น เธอสีทับทิมครับมีคู่ลอยกระทงหรือยัง
ต้องมีคนผ่านห้องพังเยอะเลยนะ
ยัง เอาแล้วครับผมข้อกล้าสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ก็นี่ครับผม Herophet โอเคทุกคนวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะนี่ดูเสื้อดิ <laughs> ใส่ยังกับวันสงกรานต์มาวันนี้ ไปหาคู่กันตอนนี้ไม่มีใคร แต่คนลอยกระทงยังไม่มีมาไปหาคู่กัน ไม่เอาบทไปดีกว่าปะให้มันซุ่มเอา ขอลูกเรือนะ ไปให้มันซุ่มเอาหาสาวด้วยว่า <laughs> โอเค คนนี้น่าจะสาว หรือเปล่าไม่แน่ใจมาครับผมก็ก่อนจะไปเลือกบทบาทนะ
Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้า 3 ปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ UID ลดสูงสุดถึง 300 บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคได้ลูกเรือลูกเรือ ตัวอะไรดีวะ ซามูไรดีวะตอนแรกอะจะเอาวิศวะไปเว้ยแต่ก็คิดไปคิดมานะซามูไรดีป่ะ มาสีน้ำตาลนะจ๊ะเห็นกระทงผมมาข้างหลังอะ โอ้ด้านเล็กด้วยดีแล้วเป็นตัวนี้มีนักล่าว่ะ เติมน้ำมันก่อน โอเคได้ยังโอ้ไม่ปิดไฟเลยปิดแล้ววะไอแดงย่านะ ไอหัวทอง ไอขาวนะที่รักเป็น ไอขาวกับไอน้ำเงิน เร็ว โอ้ยเกือบไป อุ้ย สุดยอดทางเผาสุดยอดเอาไม่ใช่เอาไอ้ข่าวไปที่รักอะหรือที่รักอะ แต่อย่าเรียกว่าที่รักนะถ้าไม่รักแบบที่เรียก ไอ้ข่าวไว้ ไอ้หัวฟักทองอะ เพราะว่าเมื่อกี้มันปาดโล่ผมนะผมเป็นซามูไรอะ เอาไอ้ข่าวไปที่รักอะอีกตัวน่าจะน้ำเงินนะแต่เอาข่าวไปก่อน
อะไรหนอ อะไรหนอ
<laughs>
ผมเป็นหมอนะ โอเคโอเค
งั้นหมอก็มาเดินกับผมแล้วกัน
สีส้มเป็นนายอำเภอนะจ๊ะ
เออจบเกมเนี่ย
เดามันเดาเช็คดูก็ได้เผื่อมันเป็นบทอะไรเดาไปเลยนักล่าเนี่ยมีแต่มันเล็งไงนักล่ามันชอบเล็งคนไว้ไง
เดาน้ำเงินดีป่ะ
แล้วมันก็วิ่งไปปาดไง พอมันจะไหลมันโดนซามูไงก็เดาไปเลย
เดาน้ำเงินดีป่ะ
เฮียซาโมมึงคูลดาวไว้แท้มึงโม้เปล่าไอ้ตาล
โอ้ระดับ professional
ไอ้ป่านเมืองไอ้เฮียซาโมไม่คูลดาวไว้ขนาดนั้นนะ ผมเป็นย้อนนะ
โอ้โหย <laughs> เอาไปข่าวไปก่อน
น้ำตาลมันโกหกลูกเรือจะเชื่อมันก็ได้เชื่อ
<laughs> เออถูกอุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยใครเดากันแน่เนี่ย
อ้าว
จบแล้วจบเกมแล้ว
น้ำเงินไม่ใช่ไว้เขียว
ใครมันไอแดงไหนเดี๋ยวจบเกม ซามูไรฮะ <laughs> มันต้องไหวอยู่แล้วซามูไรอะ
ขับจริง
ลูกเรือไม่พาขับขี่
สุดยอดสุดยอด ไอ้แดงนะเขาโวตผมทำไมผมก็โอ้ยปวดหัวเลย เออนะเอาซามูไรอีกตาอีกตา ซามูไรแล้วก็ต้องซามูไรให้สุดนะทุกคน เดี๋ยวมันจะชงเชงชงเชงกัน ไม่เจอสาวเลยวันลอยกระทงเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้เปลี่ยนได้ชื่อเดิมป่ะ สุดยอดทางพาวเขาว่าสุดยอดตึมตึดึมตอนแรกกับผมพูดติดเดียขัดๆด้วยนะ <laughs> โอ้ยลืมกินน้ำมาหายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> อุ้ย เดี๋ยวปกป้องเสียบทีมนี่แหละ มา โอเคเราต้องแบกโชว์สาวดิซามูไร ตัวนี้ไม่ได้เล่นนานก็โกงอยู่เหมือนกันนะทำไปเล่นไป คูลดาวน์มันไวฟาตาหารไง มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน สีน้ำตาลซามูไร โอเคถ้าทับทิมแดงเป็นผมว่ายอมโดนป้านะครับ โอ้โหตอนนี้มีแบ็กว่ะอุ้ยฮันนี่ก็ผม ต้องงั้นดิวะฮันนี่บี ไอ้ส้มไอ้ทอง อันเน่ ไอ้ส้มไม่นิ่งนะผมไม่จำเป็นต้องทำบัตรก็ได้ โอเคทับทิมคนดีวะ รุดบัตรหน่อย ทับทิมไอ้ส้มน่าจะดีนะ ใครป้าดอะ เปิดโล่หน่อยเดี๋ยวมันช้อนอีกทีหนึ่ง ยาโอ้ตกใจ แป๊บนึงกินกินกินก่อน ไอ้เรื่องไม่ใช่เหรอวะ กดวัวไปเลยดีไหม ไม่รู้นะ ยาโอ้ยตกใจ ทับทิมน่าจะดีป่ะวะ ว่าไงฮัลโหล1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ ว่าไงว่าไงชัดเจนเลยวะ ใจเย็นใจเย็น สีทับทิมครับมีคู่ลอยกระทงหรือยัง
เจอศพอยู่ตรงไหนละ กดรายงานศพมาหน่อยดิ ศพอยู่ที่คลังถ้าบอกว่าศพอยู่ที่คลังผมดูกล้องมีคนผ่านห้องคลังเยอะเลยนะ
ยัง
ผมมันนี่นะเกาะใครวะเกาะสีน้ำตาลหรือสีทองวะผมจำไม่ได้อะหน้าตาแม่งคล้ายกันเลยวะ
โอ้โหขายตรงไหนวะ
นะเพราะว่าไอ้ศพนั้นอะตายนานละไอ้ฟ้ามิ้นท์อะ
ขายตรงไหนวะ
เออแล้วก็เขาก็ ไม่รู้น้ำตาลหรือทองเนี่ยไปรูดบัตรนะ
สวัสดีคุณน้ำตาล ที่ถ้าผมจำคุณไม่ได้เหรอ
ใคร
อันแน่ เอาแฝงมาหรือเปล่า HEROPHET ตาเนี้ย ฮะ
ไม่ใช่
อันแน่อันแน่อันแน่เอาทองไป ทองมันกับดักเอาทองไป HEROPHET ระวังตัวไว้เด้อ
นี่อยากโดนวะ
ศพนั้นตายนานแล้วครับ
นานแล้วนานแล้ว
แต่น้ำตาลกดสปรินต์วิ่งไล่ผมทำไมอ่ะ
ไม่สีแดงมันกดสปินผมไม่ได้สปินมาไอแดงมันกดสปินไอแดงมันเกาะผม นับทีมเดี๋ยวไปปองนับทีมด้วยเมื่อกี้น่าไอเขียวหรือเปล่าวะที่ปาดอะไอเหลืองไม่ใช่เว้ยผมว่าไม่ไอมินก็ไอเขียวอะที่มันปาดอะ เอาแล้ว อู้แต่ทามูไรเมื่อกี้ผมกดไป3-4 รอบอะโอ้โห ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้เล่นนานแล้วส่วนใหญ่ไปตาห่านไง ถ้าตาห่านมันกดอย่างนี้ไม่ได้ไง กดอีกแล้ว
Few moments later.
มีนั่นด้วยนี่ว่า โจรนะดิ ไอทองน่าจะดีนะ มีเฟซนี่ด้วยเหรอวะปฏิกรณ์ไม่มีเลยด้านเนี้ย โอเคกดไปก่อน อันตรายอันตราย โอเคโหทันไหมเนี่ยทัน อันตรายผมมีแบ็คสองนะ ไม่ปาดเลยเว้ย ฆ่ามัน ส้มไม่ใช่อย่างเงี้ยส้มไม่ใช่
เอ้า HEROPHET จะทำอะไรผม HEROPHET ฮะ คุณจะทำอะไรผม คุณจะทำอะไรผม ผมกดผมเวล10นะ HEROPHET ใจเย็น ใจเย็นไม่ต้องมาหัวเราะ
ตอนเนี้ย
อะไรนะ
HEROPHET นี่ใครผมไม่รู้จักนะต้องขอโทษด้วยครับ
อะไรผมไม่ใช่แฝงHEROPHET เป็นใครผมไม่รู้นะแต่ผมอะเป็นคนที่รักทับทิมอะ <laughs> นั่นแหละผมไม่ได้เป็นเมื่อกี้ผมวัดใจเลยไม่ใช่หรอกมันไม่ปาดอะแฝงอะผมวัดใจใส่สีส้มเลยเพราะว่าผมมีฮันนี่เกาะหัวอยู่ไงผมกลัวอะไรอะ เนี่ยฮะมันปาดอันนี้ก็บอกไปว่าใครปาด ตอนเนี้ยสีทองไม่ใช่นะที่คิดว่าแดงทองทับทิมส้มไม่ใช่นะ เออสีที่ผมคิดว่าไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวกูสงสัยสีขาวนะ
อืม
เพราะว่าเกมแรกอะ
เหมือนกันเลย
ฟ้ามินตายใช่ไหมขาวอยู่ใกล้ กูคิดว่าฟ้ามินน่าจะเป็นจอมโจรนะ
อืม
จอมโจรน่าจะขโมยบทแฝงแล้วมันก็ตายเองว่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ไหมขาว
ไอ้เดี๋ยวกูเป็นแม็กแจ็คเองก็ได้กูยอมรับแต่กูจะเดาไอ้ Herophet ว่าอะไรดีอะ Herophet หมดอะไรครับผมขออนุญาตด้วย
นะกูเดาถูกด้วย
จอมโจร เอ้ยไปแล้ว
ตายเองเฮีย
เอาไปแล้ว <laughs>
จะเดาตามกู
โอเคอุ้ยเสียวที่แมทเพื่อนมา เพื่อนเต็มแล้วไปลบเพื่อนก่อน <laughs> รับทีมแอดมา นี่รับเป็นเพื่อนแล้ว <laughs> อันนี้รับเพราะฟาร์มเก่งนะครับเขาเล่นเก่งจริงผมเลยต้องรับเขาไงเพราะเพื่อวันไหนเราจะได้เป็นเล่นคู่กันอะไรเงี้ย โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะใช้ได้นะซามูไรนะเพราะว่าตาแรก มันป้าเราตัวหนึ่งเราก็รู้คู่เลยตาที่สองมันเดามันก็แตกคู่เลย <laughs> งั้นสุดท้ายนี้ยังไงลาก็ต้องเร็วฝ่ามานะพอลาไปก่อนเจอกัน